สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีไหมครับ อย่าลืมกลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันขณะฟังธรรมะดีๆ หรือหยิบหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่าน สิ่งเล็กๆเหล่านี้อาจดูธรรมดาในวันนี้ แต่เชื่อเถอะครับ สักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้ มันจะย้อนกลับมาหาเราอย่างงดงาม วันนี้ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปด้วยกัน ในคลิปนี้ผมอยากเชิญชวนทุกท่านรับชมรับฟังอย่างมีสติ แม้คลิปนี้อาจดูธรรมดา แต่มันคือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างผมกับคุณ ทุกความเห็นทุกการใคร่ครวญของท่านมีความหมาย เพราะอย่างที่ท่านเว่ยหลางเคยกล่าวไว้ว่าปัญญาเกิดจากการตระหนักรู้ด้วยตนเอง ไม่ใช่แค่การฟังตามกันไป และนี่ก็คือคำสอนของท่านเว่ยหลาง คำสอนที่ดูธรรมดา แต่กลับลึกซึ้งและวิเศษมาก แม้คำสอนของท่านจะมีอีกมากมาย แต่ในคลิปนี้ผมขอหยิบยกมาเพียงบางส่วน เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้เริ่มรู้จักท่านเว่ยหลาง และศึกษาคำสอนของท่านต่อไปด้วยตนเอง ผมขอทำหน้าที่เป็นเพียงแค่เรือหรือเส้นทาง เพื่อเป็นเกียรติแก่ทุกท่านในการเดินทางไปรู้จักอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับท่านอาจารย์เว่ยหลางกันแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าท่านคือใครมาจากไหน ท่านเว่ยหลางเป็นพระอาจารย์เซนผู้ยิ่งใหญ่ แห่งพระพุทธศาสนาในประเทศจีน สมัยราชวงศ์ถัง ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 1181 และมรณภาพในปีพ.ศ. 1256 ชีวิตของท่านเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นตำนานที่เล่าขานในหมู่ชาวพุทธจีนและญี่ปุ่นมานานนับพันปี เพราะท่านเป็นต้นทานของเซนทุกสายที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ท่านเว่ยหลางเกิดในครอบครัวที่ยากจน กำพร้าพ่อตั้งแต่อายุ3 ขวบ ต้องทำงานหาเลี้ยงแม่ตั้งแต่เด็ก ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ อาชีพหลักของท่านก็คือผ่าฟืนขาย วันหนึ่งขณะที่ส่งฟืน ได้ยินชายคนหนึ่งสาธยาย วัชระเชธิกสูตร จิตของท่านจึงสว่างโพล่งทันที เกิดความศรัทธาในธรรม จึงตัดสินใจเดินทางไปวัดตงซาน เพื่อขอเป็นศิษย์ของท่านหงเหลิน พระสังฆปรินายกองค์ที่5 แม้เป็นเพียงคนงานในวัดไม่รู้หนังสือ แต่ด้วยความเข้าใจธรรมอย่างลึกซึ้ง ท่านได้แต่งโศกธรรมที่แสดงถึงการเข้าใจถึงจิตเดิมแท้ โดยกล่าวว่าไม่มีต้นโพ ทั้งไม่มีกระจกเงาใสสะอาด เมื่อทุกอย่างว่างเปล่า ฝุ่นจะลงจับที่ใดเล่า โศกนี้แสดงถึงความเข้าใจในธรรมะอย่างแท้จริง จนได้รับการถ่ายทอดตำแหน่งสังฆปรินายกองค์ที่6ของนิกายเซน ทั้งที่ยังเป็นฆราวาส ท่านต้องหลบหนีภัยจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยอยู่นานหลายปี ก่อนจะได้อุปสมบทภายหลัง ชีวิตของท่านเว่ยหลางเป็นตัวอย่างของการเข้าถึงธรรมะ โดยไม่ขึ้นกับชาติกำเนิด การศึกษา หรือสถานะทางสังคมคำสอนของท่านเน้นความเสมอภาคของคนทุกคนในการเข้าถึงพุทธะในจิตใจเช่นท่านได้กล่าวไว้ว่าจะเป็นคนป่าคนเขาหรือคนที่ไหนๆความเป็นพุทธะในจิตใจก็หาทำให้เกิดความแตกต่างได้ไม่ท่านเว่ยหล่างเป็นตัวอย่างของผู้บรรลุธรรมโดยไม่ขึ้นกับสถานะทางโลกเป็นผู้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เซนด้วยการเน้นจิตเดิมแท้การบรรลุธรรมฉับพลันคำสอนของท่านยังคงเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้แสวงหาธรรมทั่วโลกและนี่ก็คือคำสอนของท่าน 1. จิตเดิมแท้คือพุทธะคำสอนของท่านเว่ยหล่างเรื่องจิตเดิมแท้คือพุทธะชี้ให้เห็นว่าความจริงสูงสุดไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลแต่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราทุกคนตั้งแต่ดั้งเดิม ท่านเปรียบว่าคนเราเปรียบเสมือนแสงแดดที่ถูกเมฆบังแม้เรามองไม่เห็นแต่แสงนั้นยังมีอยู่เสมอ ไม่ได้หายไปไหนแต่การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การสร้างสิ่งใหม่แต่เป็นการตาเห็นความจริงที่เคยมีอยู่แล้วหลายคนเข้าใจผิดว่าต้องบำเพ็ญตบะอ่านคัมภีร์มากๆหรือวิ่งตามครูบาอาจารย์แต่ท่านเว่ยหล่างสอนว่านั่นเหมือนคนถือตะเกียงเดินตามหาดวงจันทร์ทั้งที่แสงจันทร์สาดส่องอยู่เหนือหัวอยู่แล้วความหลงคือการยึดว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะบรรลุจนลืมมองกลับมาหาที่ใจตัวเองตัวอย่างเช่นเวลาเราโกรธธรรมชาติเดิมแท้ไม่ได้โกรธแต่เป็นความคิดปรุงแต่งที่มาบังจิตชั่วคราวเหมือนกระจกที่ฝุ่นเกาะแต่กระจกเองไม่เคยสกปรกการตรัสรู้คือการรู้เท่าทันว่าความโกรธไม่ใช่ตัวเราจิตเดิมแท้ยังใสอยู่แม้จะวุ่นวายท่านจึงเน้นว่าอย่าไปแสวงหาพุทธะภายนอกเพราะการแสวงหานั่นเองคืออุปสรรคการนั่งสมาธิแล้วฝืนใจให้ว่างก็เป็นเรื่องคิดปรุงแต่งอีกชั้นท่านสอนให้อยู่กับปัจจุบันอย่างเป็นธรรมชาติเช่นตักน้ำก็รู้ว่าตักน้ำกินข้าวก็รู้ว่ากินข้าวโดยไม่ต้องพยายามเป็นอะไรทั้งนั้นนี่คือหัวใจของเซนที่ท่านเว่ยหล่างถ่ายทอดคือการกลับมาสู่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาในชีวิตกิจวัตรประจำวันนี่แหละที่สำคัญคือความจริงที่ยิ่งใหญ่ 2. ไม่ยึดถือตัวหนังสือท่านเว่ยหล่างสอนว่าความจริงที่แท้ไม่สามารถติดอยู่ในคำพูดหรือตัวหนังสือได้เหมือนเวลาบอกคนที่ไม่เคยกินมะม่วงให้เขาเข้าใจรสชาติของมะม่วงแม้จะอธิบายอย่างไรก็ไม่เท่ากับได้ลิ้มลองด้วยตัวเองคนสมัยนั้นมักยึดติดกับตำราคิดว่ายิ่งอ่านคัมภีร์มากยิ่งใกล้ความจริงแต่ท่านเตือนว่า คำสอนในคัมภีร์เปรียบเสมือนนิ้วที่ชี้ไปที่ดวงจันทร์ คนโง่อาจไปยึดติดที่นิ้วจนลืมมองดวงจันทร์ ตัวหนังสือเป็นเพียงเครื่องชี้แนะ ไม่ใช่ตัวความจริงเอง แม้แต่คำสอนของพุทธะก็เปรียบเหมือนแพที่ใช้ข้ามฟาก พอถึงฝั่งแล้วก็ควรละทิ้ง ถ้ายิ่งแบกแพติดตัวไปทั่วก็กลายเป็นภาระ ตัวอย่างในชีวิต เช่น เวลาเราเรียนรู้วิธีปั่นจักรยานจากตำรา ต่อให้อ่าน100 เล่มก็ไม่เท่ากับการลงมือปั่นจริงๆ บางครั้งการอ่านมากไปกลับทำให้คิดมาก ลังเล จนไม่กล้าลงมือทำ ท่านจึงสอนว่าให้ใช้คำสอนเป็นทางผ่าน ไม่ใช่ที่พักถาวร ศึกษาพอให้รู้ทิศทาง แล้วต้องเดินทางด้วยตัวเอง ปล่อยวางทั้งตำราและความคิดเกี่ยวกับตำรา จึงจะเห็นสัจธรรมที่ไม่อาจกำจัดอยู่ในตัวอักษรได้ 3. การตรัสรู้เกิดขึ้นในพริบตา อาจารย์เหวยหลางสอนว่าการตรัสรู้ไม่ใช่ขบวนการสะสมอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เป็นการตื่นรู้ขึ้นในทันที เมื่อเราเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ตรงหน้ามานานหลายชั่วอายุคน แต่เพิ่งตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นเท่านั้น เหมือนตอนเด็กๆเราเล่นซ่อนหา บางทีวิ่งหาอะไรซ่อนอยู่ทั้งวัน แล้วก็พบว่ามันอยู่ที่นั่นตลอดเวลา ความจริงก็เหมือนกัน มันไม่เคยไปไหน มันอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว แต่เรามัวแต่คิดถึงมัน มองหาสิ่งของ จึงลืมมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา บางคนทำสมาธิเป็นเวลาสิบสิบปี แต่ก็ยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ พวกเขาจึงคิดว่าจะต้องทำบางอย่าง จึงจะบรรลุธรรมได้ แต่ในความเป็นจริง อุปสรรคเดียวที่ขวางกั้นพวกเขาไว้ก็คือ ความคิดที่ว่าตนยังไม่บรรลุ ทันทีที่ปล่อยวางความคิดนี้ ความตื่นรู้ก็จะปรากฏ เช่น เมื่อได้ยินเสียงประตูกระแทกกับลม จิตที่ว่างเปล่า จะรับรู้เสียงนั้นโดยไม่ตัดสินว่ามันดังหรือน่ากลัว การรับรู้ไม่มีตัวตนที่จะบิดเบือนการรับรู้ นี่คือการรับรู้ของชั่วขณะจิต ท่านจึงบอกว่าอย่าพยายามเป็นพุทธะ เพราะการพยายามนั้นคือสิ่งที่ผลักไสความจริงไป ธรรมชาติแห่งพุทธะเป็นเหมือนท้องฟ้าอันบริสุทธิ์ที่ความคิดทั้งหลายเป็นเพียงเมฆที่มาปกปิดชั่วคราว เมฆไม่ใช่ท้องฟ้า และท้องฟ้าไม่เคยถูกเมฆทำลาย 4. ไม่ยึดมั่นในรูปแบบธรรมหรือนิมิต จิตที่แท้จริงตามคำสอนของท่านเว่ยหล่างนั้น เหมือนน้ำไหล หรือเมฆลอย ไม่จมอยู่กับที่ ไม่เกาะติดกับอะไรทั้งสิ้น เวลามีสุขก็รู้ว่าสุข เวลามีทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ แต่ไม่ยึดไว้ไม่ผลักไส ปล่อยให้ธรรมชาติดำเนินไปเช่นนั้นเอง ปัญหาของพวกเรามักอยู่ที่อยากจับต้องความจริง อยากยึดเอาความสงบมาครอบครอง แม้แต่การนั่งสมาธิก็กลายเป็นที่ยึด การอยากบรรลุก็กลายเป็นเครื่องผูกมัด เหมือนคนนั่งเรือแล้วเอาแต่วัดลอยเรือบนน้ำ ทั้งที่จริงแล้วแค่พายไปตามทางก็พอ ไม่ต้องยึดติดว่าเรือควรเร็วแค่ไหน หรือน้ำควรนิ่งสนิทเพียงใด ท่านเว่ยหล่างสอนว่าจิตที่บริสุทธิ์แท้ คือจิตที่สัมผัสโลกโดยไม่ทิ้งร่องรอย เหมือนนกบินผ่านฟ้า ไม่เหลือร่องรอย เหมือนก้อนเมฆลอยไป ไม่ตั้งใจจะไปไหน แต่ก็ไปถึงทุกที่โดยไม่ต้องพยายาม การปฏิบัติแท้จริง ไม่ใช่การบังคับจิต แต่เป็นการปล่อยให้จิตเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องดี ไม่ต้องเลว ไม่ต้องศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องต่ำต้อย แค่เป็นสิ่งที่มันเป็น นี่คือความหมาย จิตที่ไม่ขึ้นอยู่กับอะไรเป็นฐาน และนั่นคือจิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง 5. การปฏิบัติคือการใช้ชีวิตปกติ ในความสำคัญของท่านเว่ยหล่าง เรื่องนี้ช่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เหมือนน้ำใสที่มองดูเผินๆ เหมือนไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อมองลึกจะเห็นถึงความไร้ขอบเขต การปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนไกล ไม่ต้องขึ้นเขาลงถ้ำ ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิขาชา ไม่ต้องท่องมนตรายาวเหยียด ท่านสอนว่าความศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ในความธรรมดา การล้างจานอย่างรู้ตัวก็ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับการสวดมนต์ในวัด การเดินไปทำงานอย่างตื่นรู้ก็สำคัญเท่ากับการเดินจงกรมในวัด คนส่วนใหญ่ติดกับดักความคิดต้องทำแบบนี้แบบนั้นถึงจะดี ทำแบบนี้ถึงจะศักดิ์สิทธิ์ แต่แท้ที่จริงแล้วทุกอริยบถคือโอกาสแห่งการตื่นรู้ ถ้าเราทำด้วยจิตว่างจากการยึดมั่นถือมั่น กินข้าวก็รู้ว่ากินข้าว กวาดบ้านก็ให้รู้ว่ากวาดบ้าน โดยไม่ต้องไปปรุงแต่งว่ากำลังปฏิบัติธรรมอยู่ เหมือนแม่น้ำไหลอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องคิดว่าฉันต้องไหลให้สวย ก็ไหลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใจเราก็เช่นกัน เมื่อปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่บังคับ ไม่ฝืน ไม่ปรุงแต่ง นั่นคือการปฏิบัติที่แท้จริง ท่านเว่ยหล่างเตือนว่า อย่าทำชีวิตให้แตกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือชีวิตประจำวันที่คิดว่าธรรมดา อีกส่วนหนึ่งคือการปฏิบัติที่คิดว่าพิเศษ เพราะความจริงแล้วทั้งสองสิ่งคือสิ่งเดียวกัน เมื่อกินก็แค่กิน เมื่อนอนก็แค่นอน เมื่อปัสสาวะอุจจาระก็แค่ให้รู้ โดยไม่ต้องไปแยกแยะว่านี่คือชีวิตปกติ หรือนี่คือการปฏิบัติ การตื่นรู้จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องเพิ่มเข้าไปในชีวิต แต่คือการถอดความเคยชิน ถอดความหลงไหล ถอดแม้ความคิดว่าฉันกำลังปฏิบัติธรรมและชีวิตประจำวันนั่นละจะกลายเป็นมหาสมุทรแห่งปัญญาโดยไม่ต้องพยายามใดๆทั้งสิ้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ร่วมเรียนรู้คำสอนบางส่วนของท่านเว่ยหล่างด้วยกันแล้วหากท่านใดสนใจจะศึกษาอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทั่วไปตามสื่อออนไลน์นะครับโดยเฉพาะผลงานของท่านพระพุทธทาสภิกขุที่ได้อธิบายหลักธรรมของท่านเว่ยหล่างไว้อย่างละเอียดและน่าสนใจ ก่อนจากกันวันนี้ข้าพเจ้าขออวยพรให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญจงมีใจเปิดกว้างเหมือนท้องฟ้าไร้ขอบเขตในการรับฟังสิ่งต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือไม่เชื่อตามใครทั้งสิ้นแต่จงใช้ปัญญาของตนเองพิจารณาอย่างถ่องแท้และข้าพเจ้าขอทิ้งท้ายด้วยคำคมที่ลึกซึ้งจากท่านเว่ยหล่างไว้เป็นข้อคิด ดอกไม้เบ่งบานเพราะมันคือดอกไม้นกส่งเสียงร้องเพราะมันคือนกส่วนใจที่ไร้ซึ่งความคิดปรุงแต่งนั่นคือใจที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงเรียนรู้ที่จะอยู่เรียนรู้ที่จะตายสวัสดี